เป้าใหญ่จะโฟกัสไปที่เดียวครับลุงตู่
ตอนโหวตเนี่ยนะให้โฟกัสลุงป๊อกคุณหนูจะเจอกัญชากับโควิด
เจอยาด้วยนะ
นั่นแหละ
เรื่องไอ้ตั้งด่านยาด้วยนะยาโควิดเนี่ยโดนหนัก
ภาพ โควิดเนี่ยรวมหมดเลยนะครับ
คุณจุรินทร์เนี่ยโดนแน่ก้าวไกลเขาจองกฐินว่าเรื่องการบริหารของแพงจะไปมีแผลที่เดียวนะผมเข้าใจว่าอยู่ที่พัฒนาสังคมระวังไว้นะลุงขยะลุงอะแล้วคนใกล้ตัวลุงอะ
ขยะที่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าใช่ไหม
นี่เขารู้กันทั้งบางยกเว้นคนเดียวที่ไม่รู้ตู่
ไหน ฝั่งของฝ่ายค้าน
เนี่ย
ว่าเขาวางขุนพลยังไงบ้าง
นี่เพื่อไทย20 คน
โอ้
เตรียมอภิปราย ก้าวไกล14
เสรีรวมไทย
เสรีรวมไทย2
เสรีรวมไทย2แต่หัวหน้าพรรคในโอกจัดจ้านมาก
แน่นอน ครับ
ประชาชาติ1 คน
1 คนคนเดียวก็คือพี่
พลัง
วีสอดส่อง
ไม่ใช่วีนี้นะวีนู้น
พลังปวงชน1 คน
ครับ
เพื่อชาติ1 คนแต่ผมว่านะ ทั้งหมด20 34 36 39 คน
ครับ
พี่โอพี่ช้างคิดว่าดูจาก
ที่อภิปรายทั้งหมดอ่ะ
ขุนพลพรรคแล้วให้จับตาขุนพลกลุ่มไหน
ไม่จับตาดูงี้ดีกว่า
จับตาไง
จับตาดูว่าใครจะโดนสอยหนักที่สุด
อ๋อใน11คนนั่นเหรอ
เป้าใหญ่จะโฟกัสไปที่เดียวครับ
ครับ
ครับ
ลุงตู่
แน่นอน
แง่แง่มีหนึ่งนะ
คือตอน
ตอนอภิปรายลุงตู่ให้โฟกัสลุงตู่ว่าโดนยำแต่ตอนโหวตนี่นะให้โฟกัสลุงป๊อก
เขาบอกตอนนี้กลยุทธ์ฝ่ายค้านตอนนี้หัวกับท้าย
ครับ
หัวกับท้ายหัวก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยกับท้ายคือลุงตู่
เริ่มต้นที่ภูมิใจไทย
โอ้เห็นบอกเตรียมมันหนักมาก
ถูก
ครับลงท้ายที่3 ป.
กัญชาเสรีจะเปิด
กัญชาเนี่ยโดนหนักแน่นอนนะผมบอกให้เนี่ยไหนคุณหนูอยู่ไหนอะ
คุณหนูอยู่ข้างหลัง
คุณหนูอยู่ไหนไม่รู้อะ
คุณ หนูจะเจอกัญชากับโควิด
กัญชาโควิดเหรอ
เจอยาด้วยนะ
นั่นแหละ
เรื่องไอ้ตั้งด่านยาด้วยนะ
ภาพ
ยังไง
กัญชา
ไอ้
ตั้งยา
โควิด
ยานี่แหละ
นะ
เหรอ
ก็ยาโควิด
ซื้อ ยาโควิดเนี่ยโดนหนัก
เนี่ยรวมหมดเลยนะครับส่วนคุณศักดิ์สยามจะเจอเรื่องของกระโดง เรื่องของสายสีส้ม
สายสีส้ม
อ๋อเพราะ
เพราะว่าศาลเพิ่งตัดสินและตามมานะครับในช่วงเบรก3เนี่ยพี่โอจะมาขยี้ดู
นี่ทำไมเรารู้ล่ะ
อ้าว
แล้วภูมิใจไทยเขาไม่รู้เหรอ
รู้
ผมได้ยินว่ามีคนเอาโพยเนี่ยไปให้ด้วยนะ
สอบรั่วอีกแล้วเหรอ
ข้อสอบรั่วอีกแล้ว
ประชาธิปัตย์เนี่ย
จะโดนเรื่องอะไรบ้าง
3 คนนะ3คนคุณจุรินทร์ข้าวของแพงแน่นอน
ข้าวของแพงโดนนะ
นะ แล้วก็อาจจะถุงมือยางภาค2อีก
เรื่องปาล์มเรื่องยางเรื่อง
ผมได้ยินนะ
ครับ
คุณจุรินทร์โดนแน่ก้าวไกลเขาจองกฐินว่าเรื่องการบริหารของแพง แต่ ยังไงก็ไม่มีแผล
ครับ
จะไปมีแผลเอาที่เดียวนะ
ครับ
ที่ไหน
ผมเข้าใจว่าอยู่ที่พัฒนาสังคม
พัฒนาสังคมก็คือว่ากลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางเยียวยาไม่ทั่วถึงแล้วก็มีเรื่องการเคหะแห่งชาติ
แล้วก็บอกว่าจะ การเคหะเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ให้จับตาดูที่พัฒนาสังคมกัน
ใช่ พัฒนาสังคม
ส่วนคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับ
จะโดนเรื่องอะไร
รถดับเพลิงเป็นคดีเก่านะ
อ๋อยังมีอยู่
แล้วก็อาจจะอภิปรายเรื่องเขากระโดงเพื่อฉลับไปนู่น
ถูก
นะครับเพราะคุมกรมที่ดิน
อ๋อเป็น กรมที่ดิน
ใช่แต่กรณีของรถดับเพลิงนะมันย้อนแย้งกันอยู่นะ
นะก็อันเนี้ยเป็นอะไรที่แปลกตรงที่ปปชเนี่ยไปบอกว่าคุณนิพนธ์มีความผิดที่ไม่จ่ายค่ารถดับเพลิงและปปช ก็ไปบอกว่าไอ้ที่ประมูลน่ะหัว แล้วมันจะทำยังไง
นี่ย้อนแย้งอีกนะ
เพราะถ้าจ่ายไปโดนไหม
โดน
นี่ผมยังอยากรู้เลยคดีของคุณนิพนธ์ที่จะอภิปรายเนี่ยว่าด้วยเรื่องรถดับเพลิงเนี่ยน่าจะเป็นบริบทแรก
โอ้
ที่ปปช.ก้าวล่วงอำนาจของศาล เขตภาค 9ต้องฟ้องที่นั่นอำนาจศาลที่นั่น ไม่ฟ้องที่นั่นมาฟ้องที่ตัวกลาง ส่วนกลางโดยอ้างว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ไอ้เนี่ยคำนี้แหละ
อันนี้ตอนหลังต้องมาขอโทษ
ฮะ
ตอนหลังต้องมาขอโทษขออภัยแล้วบอกว่าไม่
ผมว่าเรื่องนี้ประหลาดมาก
ได้บอกว่าความหมายเป็นผู้มีอิทธิพลแบบนั้น
ประเด็นของผมคือกรณีเนี้ย ใครชักใยปปช.
ครับ
แล้วก็เอาพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ3คนนะอย่าบอกว่า6 3คนพลังประชารัฐเนี่ยมี1ก็คือกระทรวงแรงงานนะคุณสุชาติ
แรงงาน เรื่องอะไรอ๋อต่างด้าว
ไอ้นั้น สุชาติเนี่ยง่ายนิดเดียวคือล้มนั่งร้าน
ครับแล้วก็จะมีคุณชัยวุฒิ
ชัยวุฒิเรื่องอะไรส่วน
คุณชัยวุฒิเรื่อง DS เนี่ย
เรื่องศีลธรรมด้วยนี่ตามที่เขียนนั้น
มีเรื่องศีลธรรมและมีเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในกระทรวง DS
อ๋อ
ต้องไปถามคุณโจ้จ้องอยู่
คุณโจ้
ไม่
โจ้ยุทธพงศ์
ผมได้ยินว่าล่าสุดนะเรื่องจริยธรรมน่าจะไม่แตะแล้ว
ไม่แตะไม่ควรแตะด้วยนะ
และอีกคนหนึ่ง
กลัวคนร้องไห้
ดร.สันติ
เรื่อง EC ท่อน้ำ EC
ผมเวลาคุยนะไอคนที่จะอภิปรายเนี่ยเขาจะไม่อภิปรายคุณสันติพร้อมพัฒน์เขาบอกว่าขออภิปรายดร.สันติ
ทำไมต้องบอกด็อกเตอร์ด้วย
เขาจบด็อกเตอร์
เขาสะดุ้ง คุณสติสะดุ้งอย่างนี้
แล้วตอนนี้ไอ้รัฐมนตรีสันติยังซ้อมหน้ากระจกไหม
ซ้
ยังซ้อม
อมอยู่
ซ้อมยังไงท่าทางที่
ซ้อมเพื่อเรียกชื่อให้ถูก
พี่โอ
อันนี้เรื่องเดียวใช่ไหมรู้สึกว่าเรื่องเดียวท่อน้ำ
น่าจะเรื่อง
EEC
กับเรื่องของการประมูล
การจัดซื้อจัดจ้างการประมูลด้วย
อีกหนึ่งกลุ่มที่โดนยำแน่ๆนั่นก็คือ3ป
นี่ครับ 3 ปอนี้
และน่าจะโฟกัสที่2ปเป็นหลัก
ปอใหญ่ที่สุดที่จะโดนหนักที่สุดน่าจะปอประยุทธ์
ปอไหน
ก็แน่นอน
ปอต่อมาที่จะโดนสอยตามมาไม่ใช่ปอป้อม
โอ้ยปอป้อมนี่ทุกคนบอกว่าไม่แตะไม่แตะทุกคน้เลย
โอ ยปอป้อมเขาทนุถนอมดังไข่ในหิน ส่วนปอป๊อกเนี่ยโดนแง่แก่ระวังไว้นะลุงขยะลุงอะแล้วคนใกล้ตัวลุงอะ
ขยะ
ขยะที่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่นี่เขารู้กันทั้งบาง
ทั้งกทมที่ไหน
ยกเว้นคนเดียวที่ไม่รู้
คือใคร
ลุงตู่
ตูไม่รู้
ไม่รู้
ก็ต้องบอกว่า2ปเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีนี่เป็นศูนย์รวมอำนาจ
ถูก
อภิปรายใครก็ต้องโยงมา
ใช่
ครับขณะที่ปป๊อกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในกระทรวงมหาดไทย8 ปี มันมีขยะได้ผมไหม
มีดิ
เฮ้ย มันมีขยะเยอะ ที่เดินผ่านไปเลยไม่รู้แต่เลอะเท้า
ขยะที่เอามาทำโรงไฟฟ้าด้วยใช่ไหม
เลอะเท้า
ไอ้นี่คือเขาวางแผนติวเข้มติวสอสอว่าลำดับจัดเป็นขั้นตอน
ทีนี้ อันนี้ก็ทำธรรมดา
ธรรมดามันต้องติว
นอกจากวางแผนแล้ว
ไอ้นี่แค่เขาเรียกลิเกมันโหมลง